สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำมะม่วงค่ะ สายพันธุ์ใหม่นะคะ จากประเทศไต้หวันค่ะ สองผลนี้นะคะ อันนี้เป็นผลที่สุกแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผลที่ยังไม่สุกนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูต้นพันธุ์และก็มาเฉลยนะคะว่าเป็นมะม่วงสายพันธุ์อะไรนะคะ บอกก่อนเลยว่าชื่อเนี่ยสวยมากนะคะ ตามมาเลยค่ะ เออข้ามมองนะคะฟังมาก อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะคะ ไต้หวันชื่อว่ามะม่วงสายพันธุ์กุ้ยเฟยนะคะ เป็นชื่อนางงามของประเทศจีนนะคะ ก็ด้านหลังนี้นะคะ ต้นนี้ก็อายุประมาณหนึ่งปีค่ะ ออกดอกออกผลให้ผลผลิตแล้วนะคะ ไม่ต้องรอห้าปีสิบปีนะคะ ต้นนิดเดียวก็ออกลูกติดผลได้นะคะ อันนี้นะคะ สีสวยงามนะคะ ก็สีก็จะเน้นเป็นสีโทนส้มม่วงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นอื่นๆนะคะ ยังมีอีกด้านในยังมีอีกเยอะค่ะตามเลยค่ะ ว้าวต้นนี้เลยโอ้สวยงามนะคะ ช้างช้างเผือกนะคะ ย่อมอยู่ในป่านะคะ ก็มะม่วงสายพันธุ์กุ้ยเฟยนะคะ บอกก่อนว่าจริงๆก็ต้องห่อนะคะ ด้วยกระดาษคาร์บอนแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่ให้มะม่วงมีสีที่สม่ำเสมอ แล้วก็ป้องกันนะคะ แมลงวันทอง ป้องกันกระรอกด้วยนะคะ ก็นะคะ ต้นนี้อายุไม่เยอะมากนะคะ ใครสนใจนะคะ มะม่วงสายพันธุ์ไต้หวันนะคะ ออกลูกดก รสชาติอร่อย ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ กิ่งมีเยอะมากนะคะ เป็นกิ่งพันธุ์แท้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะกลายพันธุ์นะคะ เพราะที่สวนของเราก็ขยายพันธุ์เองนะคะ โดยวิธีการทาบกิ่งนะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะออกลูกมาจะเหมือนในรูปหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ เราทำจริงส่งจริงนะคะ แล้วก็ถ้ามีลูกเราก็จะเอาไปให้ชิมกันจริงๆด้วยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาผ่ามะม่วงสายพันธุ์กุ้ยเฟยชิมกันดูนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะมะม่วงกุ้ยเฟยทั้งผลที่ยังดิบอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นผลที่แก่แล้วนะคะ แล้วก็มะม่วงกุ้ยเฟยที่เป็นผลที่สุกแล้วกันนะคะเอาแบบไหนก่อนดี จริงๆอยากกินสุกก่อนนะคะมะม่วงกุ้ยเฟยจริงๆนะคะ เป็นมะม่วงที่เป็นมะม่วงมันนะคะ ก็คือมะม่วงถ้าตอนที่มันยังดิบอยู่นะคะ ก็จะมันนะคะอ่าจริงๆการปอกมะม่วงปอกได้หลายวิธีนะคะนี่เราอยู่ในร่องสวนนะคะเพื่อความสะดวกนะคะไม่มีการโอ้สียังขมิ้นเลยค่ะอืมหอมนะคะกินยังไงดีเนาะอย่างนี้ก่อนนะคะโอ้จริงๆเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะอืมอร่อยอ่ะอืมมันจะมีแบบ กลิ่นหอมๆนะคะ แล้วก็ รสชาติ หวานมันอร่อยมากเลยค่ะ อืม คือ มะม่วงแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีรสชาติเฉพาะตัวนะคะ ที่ ไม่เหมือนใครนะคะ อร่อย นะคะ รสชาติดีนะคะ ใครชอบหวานนิดๆ แล้วก็มันนะคะ แนะนำมะม่วงกุ้ยเฟยเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมผลที่ สุกกันนะคะ ว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ ผลสุกก็ขอผ่าเป็นแบบนี้แล้วกัน โชว์เนื้อด้านในนะคะ วาบ นี่เลยค่ะ อืม อืม เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการปอกมะม่วงเหมือนในสเวนเซ่นดูนะคะ นะคะ ก็ หลายคนเห็นว่ามันน่าจะปอกยากนะคะ จริงๆหั่นมะม่วงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องหั่นลึกมาก เพราะว่า หั่นลึกแล้วเดี๋ยวมันจะติดตรงไพมะม่วงหรือเมล็ดของมันนะคะ ก็ผ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดลงไปค่ะ กรีดลงไป แต่ไม่ต้องลึกมากนะคะ เดี๋ยวเปลือกมันจะขาดนะคะ กรีดแนว ตั้งแล้วก็กรีดแนวนอนนะคะ อ่า เว้นช่องไฟไม่ต้องให้ถี่มากนะคะ อ่า แล้วก็ นะคะ แบะมันออกมานะคะ นี่ แต่บอกเลยว่าต้องทำกับมะม่วงที่มันสุกเนื้อประมาณนี้นะคะ ถ้าทำมะม่วงที่มันดิบมันก็จะแบะแบบนี้ไม่ได้ หรือถ้าทำสุกเกินไป มันก็จะ ไม่เป็นแบบนี้นะคะ หอมอร่อยมากเลย นะคะ ใช้มือหยิบเลยแล้วกัน อืม อืม นุ่มค่ะ นิ่มละมุน หอมหวานอร่อย นะคะ อมเปรี้ยว อมเปรี้ยวนิดหน่อยอร่อยมากเลยค่ะ ทานเล่นได้เลยนะคะ แบบนี้ ไม่ต้องทานกับข้าวเหนียวก็ได้ อร่อยค่ะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ อีกเช่นเดียวกัน ใครสนใจกิ่งพันธุ์มะม่วง กุ้ยเฟยนะคะ มี ไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ ยินดีนะคะ พร้อมให้ความรู้และก็คำแนะนำนะคะ ฝากติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย อืม